ครับผมพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นครับ ประมาณ สองร้อยได้ครับ คุณแล้วครับมีแต่บักใหญ่ๆครับ เอ้ย และอีกอีกครับพี่น้อง ตุ่มปีงเลยครับ โอ้ครับ ของแท้ครับของแท้ ครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ อิสานแฟนคลับ channel นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งฟาร์มกบนะครับ บ่อดินนะครับผม ของแม่ไข่เล่าเพิ่นนะครับ ขายก็ขายนะครับเพิ่นว่า กบเป็น หมื่นๆครับ ครับ ฝั่งนี้ พอดีเป็นขานะครับ ตัวละบาทครับเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจนะครับพี่น้อง อยากได้กบนะครับ กบไปเลี้ยงนะครับผมหรือไปไว้ถ่ากินก็ได้นะครับ ไปปิ้งไปป่นนะครับพี่น้องอันนี้กบหน่อยเพิ่นนะครับ เพิ่นนะครับ เป็นแผ่นๆเลยพี่น้อง หลายขนาดครับ โอ้คนครับ นี่ตะกบอ่อยต่อยครับ เปลี่ยนลงน้ำตุ้มตำตุ้มตำครับ โอ้ครับ ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้กบไปเลี้ยงหรือที่กับเขาวทำอาหารนะครับพี่น้อง บ้านแม่ไข่เรานะครับบ้านนิคมหนองบัวนะครับผมตำบลหนองอีบดนะครับ ผมครับฟาร์มเพิ่น ฟาร์มกบเบิดนะครับพี่น้อง ผมครับ เป็นจังไดครับพี่น้อง โปวดโพครับโปวดโพ ลูกอ๊อดก็มีนะครับผม ได้อยากได้ลูกอ๊อดไปไว้ทาใส่เบ็ดนะครับ เพิ่นก็มีจำหน่ายให้กันนะครับ ขีดละยี่สิบบาทนะครับ ผมครับกบ กินลงน้ำต้มตามต้มตาม ผักอีตูมันก็มีนะครับผมหรือว่าแมงลักเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดมาซื้อกบแล้วอยากได้ผักอีตูไปใส่ต้มกบนะครับ มึงนี่ครับนี่เป็นนานเป็นนานครับ นี่ครับกบหน่อยเพิ่น กบเบิดเด้อครับพี่น้องนี่ เออพุ่นนะ หนาตึบเลยครับ บ่อธรรมศาสตร์เพิ่นนะครับ หลายครับอีหลีครับพี่น้องมาเบิ่งบ่อนี่ครับพี่น้องโอ้โหพูดนะ โอ้โห โอ้ กบเบิดนะครับอันนี้ครับ กินหัวสากลากนี่กบเบิดครับ โอ้หอดอยู่ดอกครับประมาณหมื่น หมื่น หมื่นหรือสองหมื่นโตได้อยู่ดอกครับ เบิดบ่อเลยครับ ปาดหนาครับมื้อนี้พุ่นนะครับ ของเทียนะครับ ซุมนี้พ่อขายแล้วครับเพิ่นว่า กิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาทครับกบใหญ่ ลูกอ๊อดขีดละยี่สิบบาทครับผู้ใดยังได้ไปใส่เบ็ด พูดนะครับ เอ้ย บ่อธรรมศาสตร์นะครับเลี้ยงแบบธรรมศาสตร์ ครับผมพี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นครับ ประมาณ สองร้อยได้ครับ คุณแล้วครับมีแต่บักใหญ่ๆครับ เอ้ย และอีกอีกครับพี่น้อง ตุ่มปีงเลยครับ โอ้ครับ ของแท้ครับของแท้
นี่เป็นอีกบ่อหนึ่งนะครับ บ่อดิน ธรรมชาติครับผม เป็นจังไดครับพี่น้องพู้น กบเพิ่นบื้อ มาเบิ่งบ่อนี่ครับบานมาเบิ่งบ่อนี่ เห็นนะครับ อันนี้ตัวผู้ล้วนๆครับเพิ่นว่า พ่อพันธุ์ครับนี่ พู้นนะ สามร้อยกว่าสี่ร้อยครับ เอ้ยเป็นจังไดพี่น้องพุ่นนะ นี่ครับอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี่ บ่อซีเมนต์ครับพุ่นนะครับ หัวกบเป็นซ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เออ ของแท้ครับของแท้ อีกบ่อหนึ่งครับ เออพุ่นนะพุ่นนะครับ กบเบิดเด้อครับนี่ครับ พี่น้องนี่พุ่นนะ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นำนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ